ในขณะที่ของงบประมาณเนี่ยปีหกหกเนี่ยนะครับนะครับจะออกแบบเต็ม full scale ป้องกันและยับยั้งของปภนะ
ไอ้เวียพรุ่งนี้เอาผู้หญิงมาด้วยกอกทรายแล้วดังนั้นต้องขอกระสอบจากปภอีกสามพันส่วนผมไปอุดน้ำตรงนู้นแล้วไม่ให้เข้า
โอ
ทีนี้ไอ้จุดที่น้ำเนี่ยเดี๋ยวเวลา
้
รู้เลย จนตำรวจไทยไม่จับแล้วไอ้เวีย
อะไรกันเนี่ย
คือเพิ่มขั้นตอนขึ้นมาอีก
เออเพิ่มขั้นตอนขึ้นมาอีกส่วนหน้าเนี่ย เนี่ยส่วนนี้มันทำให้ ลำบากเลย
ลำบากเลย
เออ
เก้าที่ป้ายครับ
อ๋อ
เออที่
อะไรเป็นปัจจัยให้มันจะมีแนวโน้มล้นขึ้นมาก่อน
นะ แต่กระจายน้ำเข้าทุ่งหมายความว่า กระจายการน้ำที่ลง ลง บ้านเรือนถนนหนทางบ่อกุ้งบ่อปลาอย่าให้ท่วมนะ เอ๊ะน่าควรจะพูดได้ดีกว่าผม
นิยมของพรรคการเมือง
นะอย่างนั้นดีกว่า
อย่างนั้นเห็นได้
นะอย่างนี้เขาลุยได้
อืม
รถปิกอัพอย่างเงี้ยมอเตอร์ไซค์ลุยลุย ระดับบริเวณนี้ยังไงนะ อืม ไปไปเดี๋ยวจะเย็นเดี๋ยวจะมืดหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ทำไมขี่แรงขนาดนี้ ค่ะ
นะ ได้ได้ อ๋อนี่เขาช่วยมอเตอร์ไซค์เลยนะเก็บตังค์นะ
นิดหน่อยแต่ก็ระดับน้ำเก่า
โอ้ยี่สิบบาทโอ้ยี่สิบบาท
เก็บตังค์เหรอเขาก็คือมาทำรับจ้าง
เนื่องจากว่าปีที่แล้วก็ลักษณะเดียวกัน มาแล้วแต่น้ำมันท่วมก่อนนะก็ยังลำบาก
สามสองเดี๋ยวถามคุณอาหน่อยค่ะวันนี้ที่ณ สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอสองพี่น้องที่บ้านบึงกลุ่มที่วัดเอ่อรางบัวทองที่เราไปมาเมื่อกี้นี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
เออก่อนที่จะพูดเรื่อง สถานการณ์น้ำเนี่ยนะครับ เออจะเรียนความอึดอัดใจของผมให้ทราบสักหน่อยนะ เออปีนี้น้ำท่วมในพื้นที่เนี่ยนะครับ มันก็เป็นน้ำท่วมของผมเหมือนกันคือน้ำท่วมปากนะนึกอยากจะพูดอะไรก็พูดไม่ได้เพราะมันถูกข้อจำกัดด้วย ระเบียบข้อบังคับ ในการที่จะเข้าสู่ โหมดของการเลือกตั้งนะครับ นอกจากน้ำท่วมปากแล้ว ยังประสบน้ำแล้งอีกด้วยนะถามว่าแล้งอะไร มันเป็นการแล้งน้ำใจ นะไปไหนเนี่ยนะครับชาวบ้านลำบากทุกข์ยากขนาดไหนปีนี้ไปแล้วเหมือนคนแล้งน้ำใจช่วยอะไรไม่ได้เลยก็เพราะกติกาที่เข้าสู่หนึ่งร้อยแปดสิบวันของกฎหมายเนี่ยนะครับทำให้เราทำงานไม่ยากลำบากอะไรแต่เห็นชาวบ้านแล้วลำบากกว่าเราเยอะ นะครับสิ่งที่ควรจะเสริมจากภาครัฐที่ดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงนะอาจจะไม่ตรงจุดนะครับเรากลับทำงานไม่ได้เลยนะคนที่ลำบากคือชาวบ้านนะครับอันนี้คือน้ำท่วมและน้ำแล้งที่เกิดขึ้นกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือนักการเมืองขณะนี้ บริเวณอำเภอบางปะมาและอำเภอสองพี่น้องเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สองที่ประสบอุทกภัย นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราประสบอุทกภัยน้ำท่วมสูงมากบริเวณบริเวณนี้ก็เช่นเดียวกันนะเราก็หาทางแก้ไขนะครับ เนี่ยน้ำท่วมปีนี้เนี่ยนะครับ เอ่อเนื่องจากว่ามันเป็นต้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปีที่แล้วน้ำท่วมอย่างเนี้ย มันกระทบต่อการสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนข้ามสะพานนี้ไม่ได้ต้องไปอ้อมอีกไกลมากเลยน้ำมันก็แพงนะครับ เอ่อเราแก้ปัญหาด้วยการให้ทางหลวงชนบทเนี่ยมายกระดับบริเวณเนี้ย ริมริมสะพานบางเลนตั้งแต่ บริเวณวัดบางเลนเนี่ยจนไปถึงถนนสายบางยี่หนไปวัดไผ่ลงวัวเนี่ยนะยกระดับให้สูงขึ้นแต่ยังยังยังไม่ได้ดำเนินการอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราวางแผนไว้นะครับแล้วก็ได้งบประมาณแล้วนะครับ ส่วนต่อไปก็คือบริเวณที่มันเวลาน้ำท่วมเห็นไหม วัวจะขึ้นมาอยู่บนถนนเนี่ย ค่ำคืนบางทีไม่มีไฟไม่มีอะไรก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นแนวทางขณะนี้ก็ไปสร้าง safety โท safety zone นะล้อมรอบวัดรางบัวทองตำบลบ้านกุ่มห่างจากนี้ไปประมาณสัก สี่ห้า กิโลได้ไหมไม่ถึงนะประมาณสามกิโลเมตรใช้บริเวณวัดรางบัวทองแล้วก็ล้อมรอบด้วยเขื่อนรวมทั้งทำ safety zone ถาวรแต่ปรากฏว่าน้ำมันขึ้นน้ำมันท่วมก่อนปีนี้ก็ได้งบของเอ่อป้องยับยั้งและป้องกันของเอ่อป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาทำ safety zone ชั่วคราวขณะนี้เนี่ยนะครับล้อมรอบวัดก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งผู้ว่าจะมาเปิดวันพุธที่จะถึงเนี่ยนะครับ นะสวัสดีครับโอ้โห นะครับ นะนั่นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่ทางจังหวัดนะมาดำเนินการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนนะครับ สำหรับ โครงการ ที่ ที่ไม่ให้น้ำท่วมบริเวณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนส่วนที่เราบอกไปแล้วนะครับว่าขอให้ลดการระบายลงแม่น้ำท่าจีนเนื่องจากว่าระดับน้ำมันสูงเกือบเท่าปีที่แล้วแล้วนะครับปีที่แล้วบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำท่าจีนทั้งหมดเนี่ยนะครับยังยังไม่ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือชดเชยเลยปีนี้มาท่วมซ้ำอีกนะครับเนี่ยคือความทุกข์ยากความลำบากของเขาแล้วเราอยากจะให้ลดระดับลงนะครับก็ด้วยขั้นตอนของของสทนชและกรมชลประทานรวมทั้งจังหวัดเนี่ย มีมีระบบที่มาซ้อนทับอีกอีกชั้นหนึ่งมันทำให้การทำงานนั้นล่าช้าไปหน่อยนะก็หวังว่าแม่น้ำท่าจีนคงจะลดระดับหรือทรงอยู่ในระดับนี้เพราะชาวบ้านเดือดร้อนมากนะครับส่วนหนึ่งก็ระบายเข้าทุ่งนะครับ สำหรับเรื่อง การ แจกสิ่งของเนี่ยนะครับก็เรียนไว้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยนะครับยังไม่เข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง ทางมูลนิธิของพระท่านบรรหารศิลปะอาชาเนี่ยนะครับ ได้มาแจกสิ่งของจำนวนมากทั้งเรือทั้งห้องน้ำต่างๆเนี่ยนะครับก็ชาวบ้านก็ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดนะครับนะ สำหรับปีนี้นะครับอย่างที่เรียนไว้ตั้งเบื้องต้นแล้วนะครับว่ามันมันมันมีข้อจำกัดเรื่อง กฎหมายเลือกตั้งเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยมันก็เลยทำอะไรไม่ได้เลยในขณะนี้นะครับมันก็ดูเสมือนแล้งน้ำใจนะครับ นะ
แล้วแล้วพอมันเป็นแบบนี้ค่ะร้อยแปดสิบวันที่เราทำอะไรไม่ได้เนี่ยส่วนตัวเราแก้เรื่องนี้ยังไงบ้าง
ส่วนตัวก็ เข้าไปช่วยเหลือในส่วนที่มันมันมันทำแล้วไม่ผิดกฎหมาย นะไม่ผิดกฎหมายการเลือกตั้งนะครับก็ไปเยี่ยมเยียนถามตอบถามทุกสุขกันแล้วก็ดูอะไรที่ที่มันมันเป็นส่วนที่ไม่ผิดกฎหมายก็ก็ก็จะดูแลในส่วนนั้นได้บ้างได้บ้างแต่ก็น้อยลงมากน้อยลงมากต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ในส่วนของพรรคอื่นๆที่เป็นพรรคฝ่ายค้านหรือพรรคเพื่อไทยเองอะไรเองเขาเขาพยายามจี้ให้กกตทบทวน กฎเหล็กนี้ว่าในขณะที่มันเกิดภัยพิบัติหรืออะไรต่างๆเนี่ยพอจะช่วยเหลือชาวบ้านหรือลดหย่อนอะไรได้บ้างไหมในส่วนตัวของคุณอาคุณอามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
มันทบทวนไม่ได้หรอกเพราะมันบัญญัติไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเลย นะ หนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ย มันบัญญัติไว้ตรงนั้นต้องไปแก้รัฐธรรมนูญนะสิ่งที่เรียกร้องก็คือว่า เอ่อ การเลือกตั้งครั้งนี้ขอให้มีการแก้ไขลงมติลงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญไปพร้อมกันเลยนะเพราะว่าหนึ่งประหยัดนะครับสองไม่เสียเวลามาถามความคิดเห็นประชาชนอีกนะก็จะรู้ความต้องการของประชาชนเลยว่ามันควรจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยการตั้งสสรขึ้นมานะครับอันเนี้ย ผมเชื่อว่าทั้งผมและพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยเห็นด้วยในประเด็นนี้เพราะเป็นแนวทางเดียวกับที่ท่านนายกบรรหารศิลปอาชาเคยดำเนินการมาก่อนแล้วก็ได้ประโยชน์เราได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ด้วยกระบวนการอย่างนี้แหละนะครับ เข้าผ่านน้ำเข้าสู่ทุ่งเนี่ยทุ่งทุ่งด้านนี้เขาเรียกว่าทุ่งเจ้าเจ็ด ทุ่งเจ้าเจ็ดน้ำก็จะมาจาก บรมธาตุประตูบรมธาตุนะครับแล้วก็มาจาก อยุธยาส่วนหนึ่งที่ล้นเข้ามาเข้าเข้าผงเพงมานะครับมาสู่บริเวณนี้เพราะฉะนั้นในทุ่งนี้ก็จะเริ่มระดับน้ำในทุ่งก็จะเริ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ตำบลที่รับน้ำก่อนเพื่อนก็คือตำบลจระเข้ใหญ่กับตำบลองครักษ์ก็ขอบคุณทางกรมชลประทานเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า เมื่อน้ำเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับไม่ให้ตำบลที่รับน้ำเอ่อเป็นด่านหน้าเนี่ยนะครับตำบลองครักษ์และตำบลจระเข้ใหญ่ที่อยู่โครงการผักไห่เนี่ยไม่จมน้ำเขาเอาเครื่องผลักดันน้ำขณะนี้มาตั้งที่อยู่ที่หมู่สองบ้านคลองโมงตำบลองครักษ์อยู่ในขณะนี้ชลประทานมาตั้งแล้ว เครื่องผลักดันน้ำเนี่ยจะผลักดันน้ำให้ลงทุ่ง ทุ่งเจ้าเจ็ดบางยี่หนต่อไปแล้วมันจะไปออกพญาบลือก็ขอให้พญาบลือ ผันน้ำต่อไปให้ออกจากทุ่งเจ้าเจ็ดบางยี่หนด้วยอย่าให้ซ้ำกับปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับ
เริ่มตัด เริ่มตัดน้ำเข้ามาในในทุ่งเนี่ยตอนนี้เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสิบ